อรุณสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับผมเจอกันวันนี้ยามเช้าเช้าครับผม วันนี้ก็วันเสาร์นะครับผมมาอัปเดตมะขามเทศนะครับผมที่สวนแซมมี่ใจรักนะครับผมว่าเมื่อวันนั้นที่เราอัปเดตกันยังเป็นลูกสี เขียวๆครับผมตอนนี้ก็ได้สุกแดงแล้วนะครับผม ก็รู้สึกว่า อากาศจะร้อนแห้งแล้งเหลือเกินอากาศจะร้อนแห้งแล้งกันเหลือเกินนะครับผมก็ปัจจัยหลักในการทำการเกษตรก็คือน้ำนะครับผมน้ำน้ำนี่เป็นปัจจัยหลักมากๆเลยครับผม ถ้าไม่มีน้ำนี่รู้สึกว่า ผลเขาหรือลูกเขาผมว่าอาจจะร่วงหมดแล้วนะครับผม ครับผมนี่ก็แดงๆเลยครับผมนี่ครับ ก็อายุก็ได้แปดถึงเก้าเดือนนะครับผมตัวนี้ครับผมยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับผม เป็นมะขามเทศหวานนะครับผมมะขามเทศแดงหวานนะครับผมเป็นพันธุ์ พันธุ์ก็ไปซื้อต้นพันธุ์มาก็ไม่รู้ชื่อสายพันธุ์เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นพันธุ์อะไรแต่ที่รู้ๆคือหวาน หวาน เนื้อข้างในสีแดง ครับสีแดงสวยมากๆครับผม ก็เป็น อะไรที่ ปีนี้ก็ได้กิน แบ่งพี่ๆน้องกันกินนะครับผมกินก็คือ ทดลองส่งแล้วครับผม ส่งทาง อันนี้ครับผมส่งข้ามจังหวัดดู ครับ ต้นนี้ก็ดกมากต้นยังเล็กๆอยู่เลยครับผมยังไม่ถึงแขนดกมากๆครับผม ก็จะพาไปดูต้นต่อๆไปกันเลยครับผมว่าเป็นไงบ้าง ครับบางต้นก็ได้สุกเต็มที่แล้วเหมือนกันครับผมนี่ครับผม บางต้น สุกเต็มที่มันก็คือมันแตกออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ กับต้นก็ยังเป็นเขียวๆอยู่ ต้นไหนที่มันไม่ดกมากยังเขียวๆอยู่นะครับผม มีหลายๆรุ่นนะครับผม มีหลายๆรุ่น อย่างต้นนี้ก็ เป็นพันธุ์แดงเหมือนกัน ครับ ส่วนอีกฝักรุ่นไซส์นี้ก็ อยู่ที่ประมาณอีกน่าจะอยู่ประมาณสักสาม สามถึงสี่วันนะครับผมจะสุก แล้วก็มีอีกล็อตหนึ่งยังเล็กๆอยู่นะครับผม ครับ ยังพอได้กินอยู่นะครับผม ตอนเช้าๆก็วันนี้ ครับ ปัจจัยในการทำการเกษตรนะครับผมก็คือน้ำเป็นปัจจัยหลักนะครับ ผม ครับนี่ก็ คือสวน น้อยนาบักเขียบ ครับ น้อยนาบักเขียบแล้วก็ วันนั้นก็ได้มา ขุดหญ้าขุดอะไรกับแม่แซมมี่ใจรักนะครับผมก็ได้ลง ฟักทองนะครับผมลงฟักทองครับผมตามนี้ ครับก็มีฟักทอง มี ผักกระเจี๊ยบเขียว หรือหรือถั่วลื่นที่เรารู้จักกันนะครับผม คนโคราชเรียกถั่วลื่นนะครับผม ครับนี่ก็คือ ครับ มีมะละกอครับผมมะละกอลงมาด้วยครับผมปัจจัยหลักคือน้ำนะครับผมนี่ก็เป็นบะเขียบ บะเขียบหรือน้อยหนาน้อยหนาเนื้อน้อยหนาหนังบ้านเราเนี่ยครับผม ก็เป็นต้นเล็กๆที่เพาะจากเมล็ดนะครับผมนี่ก็ลงได้ประมาณสัก สามสี่เดือน ครับสี่เดือนแล้วห้าเดือน ครับข้างล่างนี่ก็เป็น กล้วยครับผมกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองที่ปลูก กับหัวนะครับเนาะกับ ก็กำลังจะขึ้นมาแล้วครับผมกับ อาชีพในการทำการเกษตรปัจจัยหลักคือน้ำนะครับผม ครับ แถวนี้ก็จะลง ว่าจะหา ข้าวโพดหวานหรือหา ฟักทอง หรือผักอะไรมาลงครับผม ในการทำการเกษตรครับผมตัวนี้ก็คือหญ้านี่คือขุด ขุดด้วยมือล้วนๆเลยนะครับผมนี่ครับ แต่ผมจะพาไปดูข้างๆริมสระ ว่าจะมีอะไรที่จะพอ เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมครับผม ครับข้างๆริม ริมสระน้ำนะครับผมเรามีน้ำเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรเยอะๆครับผมริมซ้ายริมขวานี่ก็เป็นถนนแล้วก็ซ้ายมือครับผมก็เป็นปลูกกล้วยครับผมปลูกกล้วยแซมกับ พวกผักตัวผู้ครับผมข้างๆก็จะเป็น มะขามเทศนะครับผมเป็นแปลง เป็นมะขามเทศก็สุกแดงๆนะครับผม ครับ ครับเป็นปัจจัยหลักในการทำการเกษตรก็คือน้ำนะครับผม ครับนี่ครับ หลังที่ปลูกกล้วยไปนะครับผม ครับก็ได้ ห้าหกเดือนแล้วครับผมตอนนี้กล้วย สามสี่เดือน สี่ห้าเดือนนะครับผม ก็เป็นพื้นที่ดินทรายนิดนึงนะครับผม ก็ต้องถึง ถึงคิงมาถึงฝุ่นนิดนึงนะครับผม การทำการเกษตรนะครับผม ก็ผมจะพาไปดูข้างๆ ข้างๆสระน้ำที่แซมมี่ใจรัก ลงไปวันนั้นที่แม่แซมมี่ใจรักมาช่วยปลูกของปลูกกินนะครับผมนี่ก็เป็นต้นว่านะครับ เป็นต้นว่ามีพริก มีพริกมี ครับมีถั่วที่กำลังจะลงใหม่นะครับผมนี่ ครับ ก็มี ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับผม มันแรงมากๆเลยครับผมปีนี้รู้สึกว่าขนาดรดน้ำ ตอนเช้าทุกวันครับผมต้องซ้ำอีกตอนเย็นอีกหนึ่งรอบครับผมข้างๆนี่ก็เป็นถั่วพูครับผม ฝักถั่วพู ฝักถั่วพู ครับตัวผู้นี่ก็เป็นตัวผู้นะครับผมที่กำลังจะทำ ทำไอ้ ข้างให้มันนะครับผม ทำข้าง ครับ ครับใจนี่คือน้ำเป็นหลักสำคัญนะครับผม น้ำครับ ต้นกล้วยรู้สึกว่าต้องบำรุงเป็นพิเศษนะครับผมพื้นที่ดินทรายครับผม จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับผม ครับ ข้างๆนี้เป็นผักสวนครัวพริกตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศ มะละกอนะครับผม ตัวนี้มีครบเลยนะครับผมก็ กำลังจะเจริญเติบโต กำลังเติบโตกำลังใหญ่นี่ก็เป็น บ้านเราเรียก บ้านผมโคราชเรียกฝักอีเกิ้งครับผมถั่วอีเกิ้งหรือถั่วนั่งนะครับผมนี่ เขียวๆนะครับผม นี่ก็เป็นน้ำเต้าครับน้ำเต้า น้ำเต้าอีเนี่ยปลูกไว้นะครับผม พื้นที่ ครับ วันนี้ก็ครับจบเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้แซมมี่ใจรักก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามในเด้อครับผม ครับผม แซมมี่ใจรักนะครับผม สวัสดีครับผม พืชผักเนาะครับผมนี่ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียว มะเขือเทศพริก แล้วก็มีไม้ป่าครับผม สวัสดีครับ